ตำแตงตำแตงค่ะวันนี้ตำแ,แตงมีแตงมีกุ้งมีขนมจีนแค่นี้ค่ะวันนี้น้องนารินอยากกินนารินยุดเรียนเลยจัดไห้ค่ะแม่จัดไห้นารินขอมาสองแม่ลูกกินแซ่บมาแล้วค่ะมามา,มาตำแตงไปลงไปแล้วก็นี่ค่ะเครื่องของเรานะคะใส่มเบ้อ,อปออใส่เครื่องก่อนประมาณนี้ โอ้บ mm ิ hmm. mm ๊กโอ้ยสบอกรได้สวัสดีค่ะมามาแสบน้ำกันนะคะเนาะอุ้ย มาจ้ะมามานาลินนาลินลิงหน่อยสองไม่ลูกกินแสบมาเล,เลยค่ะอตองประมาณนี้ค่ะวันนี้แ็บเลยอ้ ยิมได้ก็แสบยำ้มนั่นกินยำได้ก็แสบยำ้มนั่นเลยฮะนี่แสบเลย Thank you sweet l กินปลาปลากุ้งติงคือแซ่บค่ะคือแซ่บค่ะ,อะโอ้ยนาลินออแหะๆแหะเลยมาพริกเขามาพริกถึกถึกถ,ก,ถก,กินมาพริกออแหะๆแหะเลยนาลินน่อย ว่าจ i n ท darling look at mommy อ <c oughs> ันนี้แซปแซปไล e มันหยุดนารินอยู่ในสุดนอนทั้งวันมันวันที่ไม่ได้ไปเรียนวันสบายสบายนารินใส่สุดนอนทั้งวัน อะไรฮนเนี่ยรีแลก์ดิตุ่เดียมัยรบำแลกดิแลดีประสังมบ้านพูดผิด บ่วานวาผิดพ,พักฉลัดพักกาศดบาร่เดด็่ดภาษาโน้ยเนาะอาหารเย็นมีซองไม่ลูกกันนี้แหละคะ่ะนุมจีนกุ้งแคบหมูแค่นี้จริงๆคะ่ะ กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่บ้านกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่บ้านอีหลี Yeah. <sighs> to 3, I woke <laughs> up in the oh, mm. Ted, Raffy, Ellie, where are you guys? Maybe they're around here somewhere. I went out looking for my friends, and all I could find was miles and miles of sand. I'm gonna die here, aren't I? Oh water, barely any food. Rappy, buddy, I thought you were a conner. I'm alive and well. Yeah, daddy. No my lips.

แม่ลูใจนีหัวเดียวกันเราเป็นอย่างกันแม่ลูกันเนี่ยความแม่กั

กุ้งแค่ตัวเดียวก็บอให้แม่กิน้องแม่ลูกญาติกินกินแล้วที่นี้กินแสกินนัวเนี่ยมดเกี่ยงเลยโอ้ยัลังหน่อยมบบหมักขักแบบนี้ อืมหมดแล้วค่ะบ bye ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบายบายนาลินบายบายกันลุกนาน bye. ลินบายบายลุกบายบาย